สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับจักรวาล Tamagotchi นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะมารีวิวอันนี้นานมากแล้ว แต่ว่า รอคอยเวลาอยู่ว่ามันมีเวลาว่างๆซะหน่อยนะ จะได้มารีวิวให้ดูกันนะครับว่า ตัวของ Tamagotchi Hatsune Miku นะครับ หรือไซเบอร์มิกุเวอร์ชันเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ ตัวมันจะมีตัวละครให้เราเล่นหลายตัวเลยนะ เพราะว่ามิกุเนี่ยมันเป็น Vocaloid วี สอง ใช่ไหมมันมีเลนเลนอะไรพวกนี้นะครับ หรือไคโตะอะไรพวกนี้ตัวละครเต็มไปหมดเลยที่เราจะได้มาเล่นกันนะครับ งานนี้ครับเป็นงานปี สองพันยี่สิบสาม นะก็ประมาณ สอง ปีที่แล้วนะ ซึ่งผมเห็นตอนแรกผมรู้สึกว่าเออน่าน่ารักดี แล้วก็อยากจะเล่นอยากจะเก็บไว้สักอย่างหนึ่งคือ อย่างที่ผมเคยพูดทุกครั้งว่า ผมพยายามจะหาของเก็บตาม ของที่ผมชอบเป็นหนึ่งลายหรืออย่างอย่างสักอย่างหนึ่งอะเก็บไว้ที่ระลึกนะครับ ซึ่งสำหรับมิกุก็ น่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับ มาเรามาแกะดีกว่านะโอ้ของนี้มันต้องขาดสินะมันต้องเพราะว่ามันมันติดตรงนี้เนาะเนี่ยสติกเกอร์ ขออนุญาตฝ่าฟันลงไปเลยแล้วกันครับ ปึ๊บ อ่า ถือคติแกะฝั่งเดียวก็ได้นะจริงแล้วนะครับ เพราะว่าแกะฝั่งเดียวก็น่าจะแกะออกแล้ว แต่ว่าถ้าให้มันสวยๆก็สองฝั่งก็ได้ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ปึ๊บ เราจะแกะสองฝั่งเพื่อให้เอาน้องมิกุออกมาได้ครับ ปึ๊บนี่ ก็จะเป็นงานมิกุเวอร์ชั่นนะครับ รูปทรงสวยงามมากๆทำไมมีรอยแล้วล่ะน่าเศร้าจังเลย นะ หลังๆจะเริ่มจะหายากนะไอตัว Tamagotchi ตัวเล็กเนี่ยเพราะว่าพอมีไอกองกำลัง Tamagotchi ชุดใหม่มาเนี่ยมันก็กลายเป็นสินค้าที่คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แล้วแล้วไปโฟกัสกับเรื่องนั้นแทนนะครับอันนี้ก็เลยเป็นของหายาก โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดจอแป๊บนึงฮะ อ่ะก็ยังเป็นรอยอยู่แต่ว่าต้องอาจจะต้องใช้กาวทำความสะอาดนิดนึงนะมันอาจจะเป็นคราบคราบกาวอะไรเงี้ย อือแต่ดูแล้วน่าจะลบออกได้ครับอ่ะเรามาดูดีกว่าว่าเกมเป็นยังไงครับหนึ่งสอง นี่ตั้งเวลาก่อนเลยครับเหมือนเดิมทุกครั้งที่เคยเล่นเนาะ ปุ่มยังแข็งอยู่นะแปลว่าของใหม่ <laughs> ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นนะครับ นี่ดูดูจอดูจอฮะ ใส่ซีดีเข้าไปใช่ไหม ในเครื่องแล้วก็วืบนี่น้อง ใช้ตัวของต้นหอมครับออกมาแล้วน้องมิกุ นี่น้องมิกุของเราครับมาดูฟังก์ชันกันดีกว่ามีอะไรบ้างเหมือนเดิมปิดเสียง อ่า สองปุ่มปิดเสียงเหมือนเดิมนะครับ อ่ากดตัวนี้ไม่มีอะไรอารมณ์เสียอยู่ อ่ามีสองฟังก์ชันคือหัวใจกับดนตรีแค่นี้เลยครับ หัวใจคือมีอ่าเป็นตัวอักษรญี่ปุ่นป่ะผมมองไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ยกินอะไรอ่ะ เขากินอะไรไม่รู้ อืม อันนี้ล่ะ อันนี้กินป๊อกกี้เหรอ ไม่รู้กินอะไรเหมือนกันฮะ ขนมหวานน่าจะกินได้เรื่อยๆมั้งครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้เขากินอะไรเนี่ยโน้ตดนตรีเหรอ เออใช่แฮะ อ่าไม่กินแล้วอิ่มแล้วครับ น้องอิ่มแล้ว แต่ขนมกินได้เรื่อยๆนะ อ่าโอเคแล้วฟังก์ชันหลักๆก็จะมีแค่นี้ อันนี้คืออารมณ์เริ่มดี แต่ยังไม่อารมณ์ดีสุดๆ ฟังก์ชันจะเหมือนตัวคาเมนไรเดอร์ครับ อ่าแล้วมาดูดนตรีกันดีกว่า เล่นยังไง อ้าวผิด ไม่ใช่ กดรัวๆป่ะ ไม่ใช่ อ้าว อ๋อ หรือว่าต้องกดตอนจังหวะเขาแบบ เอ้ย อ่า ก็ยังพอได้ครับ ไม่รู้เหมือนกันคือเขาทำยังไงนะตรงนี้นะ เดี๋ยวขอลองอีกทีนึง มีกี่เกม โอ้ มีสามเกมเลยเหรอ อ่ะ เกมแรกก่อน ให้เข้าใจเกมนี้ก่อน อาปากหนึ่งสองสามปุ๊บ B กด B ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ้าว อ้าวกดผิด อ๋อ มันชื่อ A กับ B คือปุ่ม A กับ B แน่เลย แป๊บนึงนะ B ไม่ใช่ อืม อ่าที่ใจสุดๆก็จะเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ อ่า โอเค ตามคอนเซปต์ปกติครับ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ผมไม่ได้อ่านรูปคู่ไอ้คู่มือหรือ rulebook เลยนะ ผมก็ต้องมาเดาเอานะครับตอนนี้ ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวนะ ผมมองไม่เห็นนะ อ๋อ ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว <laughs> มันมีมันมันมันต้องดูตัวเงาตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย A เดียว คือมันมี A กับ B A A B B เนี่ยดูนะ อ่า A A โอเค ก็คือเข้าใจแล้วไอ้สัญลักษณ์ที่มันจะเขียนไว้ตรงนี้ A เดียว อ่า ขึ้นว่า A เดียวหรือ B หรือว่า B B A A อะไรแค่นี้เองครับ อ่ะ ต่อไปเกมที่สอง มาดูกันว่าเกมยังไง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ รับ โอเค นะคล้ายๆตัวของคาเมนไรเดอร์นะที่แบบ ตอนนั้นอันนั้นต้องหลบก้อนหินอันนี้คือมารับไอ้นี่แทน อ่าง่ายๆครับ easy easy ครับผม โอเคไหนลองเรา fail ดิลอง fail ดิ หลบหลบหลบไม่เอาไม่เอา เอาแพ้เลย โอเคแพ้เลยครั้งเดียวไม่ได้พลาดไม่ได้เลยครับอ่าโอเคอ่ะไปเกมที่สามดีกว่า อ้าวไปไม่ได้ แสดงว่าต้องโตก่อนปะถึงจะไป stage ได้ อ่าโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Hatsune Miku เนาะแล้วค่าพลังอะไรใดๆไม่มีให้เห็นเลยเหรอ คือ ไม่มีทางรู้เลยเหรอว่ายังไงอะ อันนี้คือโบกแท่งไฟปะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มันมินิมอลมากจนผมไม่รู้เลยว่าจริงแล้วอ่ะเขาต้องการอะไรกันแน่ครับตอนนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวน้อง Hatsune Miku นะถ้าผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรแล้วเดี๋ยวจะมา ดูให้ทุกคนดูกันอีกทีนึงนะว่าผมเล่นด้วยเงื่อนไขอะไรและแปลงเป็นตัวอะไรนะครับอันนี้ผมก็คงจะเล่นแบบมาตรฐานปกติคือ กลับมาดูเมื่อไหร่ก็ให้อาหารแล้วก็ ไม่ใช่อาหารดิให้อะไรนะให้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 เสียงดนตรีให้โน้ตนะครับแล้วก็โบกแท่งไฟนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าโบกแท่งไฟหรือเปล่าผมเดาไปก่อนแล้วกันนะ อ่าแล้วส่วนตัวของอ่าเกมก็จะเล่นสองอันนี้เป็นหลักเพราะ stage เข้าไม่ได้นะครับอาจจะเล่นตัวเกมแรกเป็นหลักมากกว่าเกมที่สองอาจจะไม่เล่นนะว่าว่าอยากจะโฟกัสทีละอย่างแล้วกันนะครับเพราะไม่รู้ว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่ใน Tamagotchi ตัวนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะไป รีวิวให้ดูกันแบบ ตัวไหนได้ก็มารีวิวนะครับว่าได้ตัวอะไรบ้างเนาะคลิปยาวคลิปสั้นยังไงก็คอยติดตามชมกันนะครับว่าจักรวาล Hatsune Miku ของผมเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องราวแบบไหนนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะรีวิวอะไรนะติดชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าเป็นกำลังใจสุดๆกดสมัครสมาชิกด้วยนะครับบ๊ายบาย